ชาวเน็ตขุดโพสต์ ทิมพิธา ตอนติดโควิด แอฟทักษอร โผล่คอมเมนต์เขินหนักมาก เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับกรี๊ดหนักมาก สำหรับภาพที่หลายคนไม่คิดว่าจะได้เห็น เมื่อ แอฟทักษอร และ ทิมพิธา ได้เจอกันในงานแห่งหนึ่ง แถมยังได้ถ่ายรูปคู่กันโดยมี น้องปีใหม่ และ น้องพิพิง ร่วมเฟรมด้วย เรียกได้ว่าทำเอาแฟนคลับจิ้นหนักมากเลยทีเดียว ต่อมาทำเอาแฟนคลับกรี๊ดหนักกว่าเก่า เมื่อทางด้าน ทิมพิธา ได้ออกมาโพสต์รูปคู่ แอฟทักษอร ด้วยตัวเองพร้อมกับระบุข้อความด้วยว่า Good to see you today ดีใจที่ได้พบคุณ ทำเอาแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยทีเดียว ต่อมาชาวเน็ตได้พากันไปขุดโพสต์ของ ทิมพิธา และแอฟทักษอร กันสนั่น พบว่าทั้งสองคนนั้นรู้จักกันมานานแล้ว มีรูปสมัยที่ทั้งทิมและแอฟพาลูกๆอย่าง น้องพิพิง และน้องปีใหม่ มาเจอกันสมัยที่ทั้งคู่ต่างอยู่ในสถานะแต่งงาน เท่านั้นยังไม่พอยังมีคนไปพบด้วยว่า ทั้งคู่ได้กดไลค์รูปให้กันอีกด้วย นอกจากนี้เมื่อย้อนไปช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่โควิดโอมิครอนระบาด ทิมพิธา ได้โพสต์ว่าตนเองนั้นติดโควิดอีกรอบ และคาดว่าจะเป็นเชื้อโอมิครอน พร้อมกับให้ความรู้ว่าเชื้อนี้หลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันมนุษย์ได้ดีมาก แม้ว่าทีมจะฉีดวัคซีนมาแล้วสี่เข็มก็ตามทำให้ แอฟทักษอร เข้ามาคอมเมนต์ว่า หายเร็วๆนะคะ และทีมก็ตอบว่า ขอบคุณครับแอฟ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตต่างเขินแรงกันเลยทีเดียว